นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายแก้วมังกรภูเรือหวานหวานสดสดจากสวนมาแล้วคร
นี่คือสัปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
บเพียงกิโลกรัมละ 10 บาท กิโลกรัมละ 10 บาท 10 กิโล100 บาท 10 กิโล100 บาทเท่านั้น
หอบใจโซโซ
แก้วมังกรภูเรือหวานหวานสดสดจากสวน
มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
มาแล้วครับส่งตรงถึงมือท่าน
การเงินมันติด
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
ชีวิตมันป่
ได้ยินเสียงนี้แล้ว
ตัวช่วยไม่มีเลย
ยกมือดัก กวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่
ลูกมันคนจ น ขาดคน
นี่คือ
จำหน่าย
จริงใจ
สปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ขายแก้วมังกรภูเรือ หวานหวานสดสดจากสวนมาแล้วคร
นับวันยิ่งจน แท้นอั
บเพียงกิโลกรัมละ 10บาท
ขอพรหลวงพ่อช่วย
กิโลกรัมละ 10 บาท 10 กิโล100 บาท 10 กิโล 100 บาทเท่านั้นแก้วมังกรภูเรือหวาน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
อำเภอภาชี
หวานสดสดจากสวนมาแล้วคร
อยุ ธยามุ่งมาด้วยใจ
ับส่งตรงถึงมือท่านด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ได้ยิน
แก้ว
.com
เสียงนี้แล้ว
พ่อองค์ใหม่
ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญค่รับ
สานต่องานเต็มที ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา